ก่อนหน้านี้นะครับก็มีกระแสมากมายเนอะเกี่ยวกับเรื่องของทางพี่หนุ่มกรรชัยว่าจะมีการฟ้องร้องบุคคลหนึ่งบุคคลนะครับด้วยข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งแน่นอนครับว่าบุคคลนั้นเนี่ยก็คือคุณลีน่าจัง ทางคุณพี่หนุ่มเองเนี่ยก็ ยืนยันจะฟ้องอะเต็มที่แล้วแม้กระทั่งว่าคุณลีน่าไปขอโทษแล้วพี่หนุ่มก็จะดำเนินการเรื่องนี้ผ่านทางกระบวนการทางศาลคือเนื่องจากว่ามันมีหลายกรรมหลายวาระมากนะครับซึ่งทางพี่หนุ่มเองเนี่ยก็ติดใจเอาความหลายเรื่องมาก เรื่องหนึ่งนะครับที่ทางพี่หนุ่มเอาหลักฐานขึ้นมาโชว์ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ของทางช่องสามนะครับก็เรื่องเกี่ยวกับว่ามีการกล่าวหาว่าพี่หนุ่มเนี่ยไปรับเงินหนึ่งล้านบาทเป็นเงินโฆษณาซึ่ง อันนี้ไม่ใช่นะครับทางพี่หนุ่มเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนไปรับนะครับแต่ว่าโฆษณานี้ถูกขายโดยเอเจนซี่ซึ่งซื้อช่วงเวลาตรงกับทางช่องสามซึ่งไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับทางพี่หนุ่มเออเลยนะครับดังเรื่องดังกล่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หนุ่มก็ติดใจหลายเรื่องหลายหลายอันเพราะว่าด่าแกเป็นรัวๆหลายชุดนะซึ่งหลายคนก็ถามว่าเอ้ยหลังจากที่ คุณแม่ลีน่าไปขอโทษแล้วพี่หนุ่มจะโอเคไหมหรืออะไรยังไงวันนี้พี่หนุ่มตอบชัดนะครับว่ายังไงก็จะดำเนินการนะครับให้ถึงที่สุด เรื่องแก่ก็เรื่องหนึ่งแก่ที่น่านับถือก็เรื่องหนึ่งพี่หนุ่มบอก แก่แล้วสมควรจะยกมือไหว้ก็เรื่องหนึ่งแต่แก่แล้วก็ด่าคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยไปเปื่อยโซะยิ่งกว่าอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จะต้องดำเนินการไปในทางกระบวนการยุติธรรมในส่วนว่าพี่หนุ่มเป็นบุคคลสาธารณะใช่ครับพี่หนุ่มเป็นบุคคลสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตได้แต่ไม่ใช่การกล่าวหาว่าเขาไปรับเงินทำเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ถูกต้องซึ่งเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางคุณลีน่าเนี่ยในระหว่างการขอโทษก็เท้าความไปแล้วว่าได้มีการพูดถึงในเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงๆ เป็น digital footprint มัดตัวเองไปอีกหนึ่งชั้นแม่ อืมแม่